สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry 2.4V top สุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ มี navigator ด้วยนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ลายไม้ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ push start ค่ะ นี่ค่ะ navigator กล้องส่องถอยมีเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นด้วยนะคะ ม่านไฟฟ้าหลังก็มีค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ ผ่อน 7,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ ได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ อยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถสภาพสวย top สุดของรุ่นเลยนะ แนะนำเป็นรถคันนี้ค่ะ สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ขับดีพร้อมใช้งานนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์โทรปรึกษาได้เลยนะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สวยสุดๆเลยค่ะ Toyota Camry 2.4V top สุดเกียร์ออโต้ปี 2008 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ